เพื่อนหลายคนเมื่อมีกลิ่นตัวที่เหม็นนะครับ ก็ไม่อยากให้เพื่อนของเรารู้นะครับ เพราะว่าทำให้เพื่อนของเรานะครับ มองว่าเราสกปรกและหากคนรอบข้างรู้ว่าเรามีกลิ่นตัวที่เหม็นนะครับ ก็ไม่อยากเข้าใกล้ครับ ทำให้เราขาดความมั่นใจนะครับ ในการที่เราจะเจอเพื่อนนะครับ หรือจะต้องไปทำงานในที่ต่างๆ แต่เชื่อไหมครับว่ากลิ่นตัวก็มีข้อดีเมื่อไหร่ที่เรามีกลิ่นตัว เราจะสามารถบอกได้เลยครับว่าตอนนี้เรากำลังเจ็บป่วยอะไรอยู่ รู้ไหมครับ หากเรามีกลิ่นตัวเหมือนขนมหวานนะครับ หรือกลิ่นตัวหอมนะครับ อันนี้เป็นสัญญาณนะครับว่าเราอาจจะเป็นโรคเบาหวานอยู่ก็ได้นะครับ เราควรที่ทำการตรวจหรือเช็คน้ำหนักน้ำตาลในเลือดได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากกลิ่นตัวของเรานะครับ มีกลิ่นออกขมๆนะครับ แสดงว่าตับของเรากำลังมีปัญหาอยู่นะครับ ระบบย่อยอาหารเราทำงานหนักเกินไป แล้วก็ที่สำคัญเรามีอาการขึ้นเห็นอาเจียนร่วมด้วยนะครับ อันนี้เราควรต้องรีบพบแพทย์เลยครับ ถ้าหากกลิ่นเหมือนไข่เน่านะครับ อันนี้เกิดจากการทานเนื้อสัตว์มากเกินไปนะครับ อันนี้เราควรที่จะลดการทานเนื้อสัตว์ลงนะครับ ก็จะทำให้มีกลิ่นตัวครับ แต่ยังไงก็ช่างนะครับ ในระหว่างนี้เราก็ยังมีกลิ่นกายอยู่นะครับ เราควรที่ใช้สเปรย์น้ำกลิ่นกายเพื่อป้องกันไม่ให้มีปัญหาคนรอบข้างนะครับ